มื้อนี้มาให้น้ำอ้อยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาให้น้ำอ้อย อ้อยยาวแล้ว เหี่ยว ฝนบ่ตกมาเป็น 2 เดือนแล้ว หม่องเหลืองก็เหลือง ได้ให้น้ำมา 1 อาทิตย์แล้ว ใส่แผงโซลาร์เซลล์ มื้อใดแดดน้ำก็ดี มื้อใดบ่แดดน้ำก็บ่ขึ้น อันนี้ให้มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว เริ่มสิเขียวแล้ว ให้น้ำมาอาทิตย์หนึ่งเขียว มื้อนี้ให้น้ำไปแล้ว ให้น้ำได้อาทิตย์หนึ่งแล้วมื้อนี้ นี่ให้ได้มาอาทิตย์หนึ่ง ถ้าบ่ให้น้ำก็จักสิเป็นจั่งใด ปีนี้แห้งอีก อันนี้กำลังสิเริ่มเขียว หมู่นี้ก็ให้น้ำมา 3 มื้อ อันนี้ให้มา 3 มื้อแล้ว อันนี้เพิ่งจะเริ่มให้มื้อวานนี้ อันนี้ให้เมื่อวานนี้ ปล่อยแบบให้ไหล ไหลตามร่อง แบบนี้ให้มาเมื่อวานนี่ อ้อยก็เลยบ่ยาวเลย เจอแล้ง 2 เดือน ให้เมื่อวานนี้ อันนี้ก็เมื่อวานนี้ อันนี้ให้มื้อนี้ เปียกไหลลงไปฮอดพุ้นแล้ว ให้แบบลาด ลาดร่อง เบิ่งอ้อยสิงามหรือบ่งาม เดี๋ยวได้อีกจักเดือนหนึ่งเดี๋ยวสิมาอัปเดตลงช่องให้ผู้ติดตามเบิ่งอีก มื้อนี้ให้ช่วงนี้ ฝนแล้งโดนคัก อันนี้เฮาให้น้ำไหลแบบนี้เลย มันไหลตามร่องเลย เฮาให้ร่องเว้นร่อง อันนี้ร่องเว้น ให้ร่องเว้นร่อง ลาด ลาดน้ำ ลาดให้ไหลตามร่องอ้อยเลย ก็สิประมาณนี้ น้ำไหลไปเรื่อยๆ แดดบ่ค่อยดีครับมื้อนี้ ฟ้าครึ้ม ครึ้มอื้อคือ น้ำก็เลยไหลช้า เพราะเฮาใส่แผงโซลาร์เซลล์ ดูดน้ำจากสระขึ้นมา นี่ครับ ปล่อยน้ำตั้งแต่เช้า มันจะได้มาแค่นี้ ก็สิสูบไปเรื่อยๆ จนฝนสิตกน้ำไหลหลาก หลากลาดร่อง ขังสระขังหยังให้เต็มยังค่อยหยุด ก็สิให้น้ำไปเรื่อยๆ อันนี้ให้มื้อเช้านี้ เริ่มให้แต่เช้านี้ มาฮอดเริ่มแอ่งคลอง ก็สิย้ายสายไปอีกร่องหนึ่ง เพราะหม่องนี้น้ำขังแล้ว ในคลองเฮานี่ ในคลองนี่น้ำขังแล้ว เพราะเฮาปล่อยถิ่มไว้โดนเกิน น้ำขังแล้ว แต่ในร่องคลองนี่มันบ่เหี่ยว เพราะว่ามันเป็นร่องเก็บน้ำได้ บ่คือโคก นี่แถบนี้ยังบ่ได้ให้มา แถบนี้ก็สิให้มาไปเรื่อยๆ แต่หม่องคลองนี่งาม งาม ท่วมหัว ท่วมหัวแล้ว แต่หมู่ขึ้นมาโคกๆ เจอแล้งไป 2 เดือน เจอแล้งไป 2 เดือน บ่ไปไสมาไสเลย นั่งต้องมองอยู่คือเก่า คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิได้ติดตามช่องที่เฮ็ดคลิปออกมาอีกต่อไป ก็จบแค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ